โอ้ลูกเพ่ จะไปไหนเนี่ย อุ้ยกี่ล้านวะรถคันนี้วะ คิดว่ากี่ล้านครับคันนี้ สุดยอดเลยพี่น้อง อะไรเนี่ยยี่ห้ออะไรไม่รู้นะ มองไม่ออกนะครับ สัญลักษณ์แบบนี้ไม่รู้ว่าเป็นลัมโบกินี่หรือว่า อะไรไม่รู้นะแต่หรูจริง สปอร์ตนะครับน่าจะ มีหลัก20 ล้านนะครับ ผมคิดนะ เพราะว่าเคยเจอลัมโบตัวปี 2022 แล้วราคา 25 ล้าน นะครับแต่ตัวนี้ผมไม่รู้เลยว่า ราคาจะอยู่ที่กี่ล้านนะพี่น้องโอ้สุดๆเลย เงิน25 ล้านนี่ โอ้โหเอาไปเฮ็ดหยังได้หลายเลยครับ โอ้พี่น้องเอ้ยสุดยอดเลย ป๊าดตัว โอ้ลัมโบ กินี่ เมื่อกี้ก็เจอแก๊งเวสป้า เดินทาง ไปอุบลครับ
ไม่ได้
แต่จะแวะที่บ้านกรวดก่อนนะพี่น้องแวะเข้าไปบ้านกรวดสักประมาณ ครึ่งชั่วโมงนะครับ หรือชั่วโมงหนึ่งประมาณนี้แหละ ว่าต้องรีบเดินทางไปอุบลด้วยนะครับเนื่องจากว่า จะไป ซื้อของด้วย ก็เลยจะใช้เวลาแวะเข้าไปที่บ้านกรวดไม่นานเท่าไหร่ นะครับแวะเอาของไปให้เหลาน้อย นะครับ ให้เจ้าเหลา โอ้แก๊งเวฟป้าครับ เมื่อกี้ไปเป็นกลุ่มใหญ่เลย มาแล้วล็อตที่สองมาแล้ว วันนี้เป็นวันหยุดนะครับ ก็เลย มีกลุ่มทริป รถมอเตอร์ไซค์นะครับ
ไม่ตัดแบบ
คันหนึ่งหลายหมื่นนะครับเวสป้าแต่ว่านี่เป็นรุ่นใหม่นะถ้าเป็นรุ่นเก่าแล้วก็ แต่งสวยๆงามๆตอนนี้โอ้โห บางคันก็เป็นแสนก็มีเวสป้านี่มี ต้นตำรับอยู่ที่
นี่
ผมไม่แน่ใจนะว่า ระหว่างอิตาลีกับอินเดียเนี่ยประเทศไหนผลิตขึ้นมาก่อนกัน นะครับแต่รู้ว่ามีต้นตำรับน่าจะอยู่ที่อินเดียหรืออิตาลีนี่แหละ
สีเหลือง สีเหลือง
เป็นรถที่มีประวัติ
สีแดง
ยาวนานเหมือนกันเวสป้า
แดงเลยสีแดง
ตอนผมอายุ
แบบเดียว
18-19 ปีมาอยู่กรุงเทพใหม่ๆเนี่ย ผมก็ ที่ร้านเถ้าแก่เก่าผมเนาะเขาก็จะมีเวสป้าอยู่2คันแล้วก็มี VR 2คัน ผมไม่เคยขับเวสป้าเลยนะ เพราะว่ารู้ไหมมัน ทำไมผมถึงไม่ขับเวสป้ามันเข้าเกียร์ที่ข้อมือไอ้ที่มือซ้ายครับ กำคลัตช์แล้วก็บิดเข้าเกียร์ ผมทำไม่เป็นผมก็เลยไม่ขับเลยทีนี้ผมก็ขับแต่VR <laughs> สมัยนั้นเอาไว้วิ่งส่งยางครับเอาไว้วิ่งส่งยาง พี่ๆน้อง FC หลายๆคนที่ เคยเข้ามาอยู่กรุงเทพมาทำงานอยู่ในกรุงเทพนะครับ ก็จะเห็นเลยหลักๆนะครับแถวฝั่งธนนะครับไม่ว่าจะเป็นแถวเยาวราชแถวพาหุรัตน์นะครับโบเบ้ นะครับ แล้วก็ตามร้านส่งของหลายๆร้านนะครับ ถ้าย้อนไปช่วงประมาณสัก ปี 2538 39 40 จนถึง ประมาณ 50 ต้นๆอีหยังอะ เสียงอะไรวะ ยางระเบิด10 ล้อยางระเบิดบ่ ตกใจหมดเลย ยางมันสุพี่น้องมันสุแล้วมัน ผมตกใจหมดผมนึกว่าจะเสียงยางรถผม โอ้ยไปใช้ละเรื่องเวฟป่าว่าจบใจว่างั้น นะครับมันก็จะมีนะครับช่วงที่คนฮิตเวฟป้า หลังๆมานี่ก็ เวฟป้ารุ่นเก่าๆก็เริ่มหายไปแล้วก็มีเนี่ยครับเวฟป้ารุ่นนี้แหละครับโผล่ขึ้นมานะครับ นี่ราคาก็ ค่อนข้างจะสูงนะครับราคารถเวฟป้า มันจะมี คนที่เขาสะสมนะ เวฟป้าเนี่ย คนที่เขาชอบเขาสะสม
เอ้า ใจกูมีหยังมาบาดนี่ โอ้ย
แต่ของก็อยู่ใต้บ่อก็มีคู่หนึ่ง
ใจกูค่ะ
เดินทางกลับกับแม่บ้าน2คนครับ
เกิดมีสักอยู่ เฮียน เขาบ่ได้เอามาบาด
วันนี้เจ้าตัวเล็กไม่ได้มาด้วยนะครับรอบนี้ อั่งเปาไปเที่ยว เลยไม่ได้มา ไปเดินทางกันต่อครับ ตอนนี้ก็เดินทางมาถึง สระบุรีนะครับ จะเข้าสระบุรีนะครับผม ออกมาจากบ้านตอน 7:30 ตอนนี้ก็ 8:20 นาที ก็ใช้เวลาเดินทาง ประมาณ 40 กว่านาทีนะครับ เราก็มาถึงสระบุรีแล้ว แวะเข้าห้องน้ำก่อนที่ปั๊มนะครับ อันนี้ของฝากเหลาน้อยนะครับผม ส่วนนี้ก็ ยางขอบ 14 เพื่อที่จะเอาไปใส่ เทรลเลอร์รถเกี่ยวนะครับ นี่ ก็เดินทางมา แวะเข้าห้องน้ำครับ แม่บ้านอยากเข้าห้องน้ำ เข้าห้องน้ำก่อนพี่น้อง แวะที่ปั๊ม PT ปั๊มนี้ครั้งแรกแล้วนะที่แวะเข้ามา อยู่ตรงไหนวะ เอาเข้าตรงนี้แล้ววะ เรียบร้อย ทำภารกิจเสร็จแล้ว ไปต่อครับ โอ้ ดูน้ำแอร์ผมดิ จอดแป๊บเดียว แอร์แสดงว่าแอร์ฉ่ำมาก หนาว โอ้โห เข้าก่อนผมอีก ยังไม่ออกมาเลย อัดอั้นแน่เลยเนี่ย ผมคิดว่าน่าจะใช้ระยะเวลาเดินทาง ถึงบุรีรัมย์ก็น่าจะ ไม่น่าจะเกิน 11 โมงนะครับ เพราะว่า เรา ไม่น่าจะติดปัญหาอะไรนะ ก็มาคอยติดตามดูมาลุ้นกันดูครับผม ภารกิจนี้ต้องให้ถึงมือเหลาน้อยนะครับ เพราะว่ารับปากพี่แกมาแล้วต้องส่งให้ถึง นะ ก็ จะได้แวะเข้าไป เยี่ยมเยือนทีมงานด้วยนะครับ ไปดู ว่ารถ พี่วุฒิรถดำ10 ล้อทำไปถึงไหนแล้วนะครับ แต่รถกระบะพี่วุฒินี่ ตามอะไหล่ทุกวันเลยครับ ตอนนี้ผม ให้พี่ ผู้จัดการนะครับ โทรตามให้จี้ให้นะครับ เนื่องจากว่า มันนานเหลือเกิน แต่ว่าเราก็เร่งเท่าที่เร่งได้นะ สำหรับพี่ๆน้องๆ FC ท่านใดที่ถามมาว่ารถพี่วุฒิทำถึงไหนแล้วใกล้เสร็จยัง ก็คือบอกเลยนะครับว่าก็เหลือรายการหลักๆอยู่ประมาณ 3-4 อย่างนะครับ ที่ ยังไม่เสร็จนั่นก็คือ ใส่กระจกนะครับ แล้วก็ ใส่ประเก็นฝาใส่ฝาแล้วก็ใส่สายพานนั่นแหละครับ ก็คือหลักๆก็อยู่ที่เครื่องครับตอนนี้ หลักๆอยู่ที่เครื่องอย่างเดียว แต่เรา ทำอะไรไม่ได้นะครับ ผมทำอะไรไม่ได้จริงๆ เนื่องจากว่า ของพวกนี้เราไม่ได้เป็นคนสั่งไม่ได้เป็นคนจัดนะครับ ซึ่งประกันเขาจัดให้ถามว่าประกันเขาก็อยากจะให้รถมันเสร็จมันจบแหล้วครับ เพราะว่าเรื่องมันจะได้จบ นะครับ มันจะได้ไม่ยืดเยื้อ แต่ปัญหาคือว่า อะไหล่รถเนี่ย คืออย่าลืมนะครับว่ารถมันยังใหม่นะฮะรถเขายังใหม่อยู่ รถพี่วุฒิเพิ่งได้ปี 7 เดือนนะครับ แล้วก็ เป็นฟอร์ดตัวใหม่อยู่ นะครับ ซึ่งเพิ่งโดนตัวใหม่ล่าสุด ออกมาตีตลาด แต่ยังไม่ได้ปล่อยในบ้านเรานะครับ มันก็เลยถือว่ารถพี่วุฒินี่ยังเป็นตัวใหม่ล่าสุดของฟอร์ดอยู่นะครับ ที่ออกมาใหม่จริงๆอ่ะมันก็เปลี่ยนแค่โฉมไม่กี่อย่างเองนะฮะทีนี้อะไหล่พวกนี้เนี่ยมันไม่ใช่ว่า รถเยอะแล้วเขาจะผลิตอะไหล่มาไว้เยอะๆเหมือนอีซูซุเหมือนโตโยต้าไม่ใช่นะครับ พวกฟอร์ดมาสด้านี่อะไหล่เขาจะ มีสเปคมีล็อกจำกัดของเขาผมก็ไม่รู้หรอกนะครับว่ามีมากน้อยแค่ไหนแต่ว่าปัญหาคือมันไม่ได้มีทั่วไป นะครับ พอมันมีปัญหามาทีนี้ ศูนย์ไม่มีร้านอะไรไม่มีเขาก็ต้องสั่งจากโรงงานเบิกจากโรงงานนะครับผมมันก็เลยเป็นปัญหา สำหรับช่างนะครับ ที่ช่างต้องรออะไรนะครับผม อันนี้ก็ขอให้พี่ๆน้อง FC เข้าใจด้วยนะครับแต่วันนี้เราจะเดินทางไปที่ บุรีรัมย์ก่อนครับไปที่บ้านกรวดก่อนแล้วค่อยจะกลับไปอุบลนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่ๆน้อง FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมแล้วกัน นะครับเดี๋ยวเรา จะรีวิวให้พี่ๆน้อง FC ได้ดูเรื่อยๆครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย ก่อนจากก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยครับผม นะฮะหวังว่าพี่ๆน้อง FC ก็ยังจะเหนียวแน่นรักกันตลอดไปขอให้รักษาสุขภาพด้วยครับช่วงนี้หน้าฝนอย่าลืมดูแลตัวเองเด้อ